น้ำพริกของเรานี่ขายเป็นช่องทางออนไลน์อย่างเดียวก็พอนะ เพราะว่าคุณยายน่าจะทำไม่ไหวอะ ส่วนช่องทาง marketing เราใช้ TikTok ในการโปรโมทเป็นหลัก แบบนี้
อืมโอเค ถ้างั้นในเมื่อเรามีกลุ่มลูกค้าใน TikTok อยู่แล้วเนี่ยแล้วลูกค้าที่ดูจากไลฟ์สดอยู่แล้วถ้างั้นเรา มุ่งไปในช่องทางออนไลน์มากกว่านี้ไหมแล้วก็ ทำคลิป reel ประมาณว่าเป็นคลิปสื่อถึงความ homemade ของเราด้วยการที่เอาคลิปของคุณยายที่กำลังทำเนี่ยลงใน TikTok มากขึ้น แล้วก็เราต้องบริหารการจัดการระบบหลังบ้านให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยให้มันครอบคลุมทุกช่องทาง
โอ้ยสมัยนี้มันอะไรอะไรมันก็รีบไปหมดเลยเนาะ ยายก็เลยตั้งใจทำสูตรนี้ขึ้นมาจะได้คนรุ่นใหม่เขาได้กินแล้วรู้สึกเหมือนกินฝีมือที่บ้าน เหมือนแม่ของหลานนั่นแหละ
น้ำพริกยายเนี่ยกินกับไข่ต้มนะแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆแล้วก็มีผักนะอร่อยมากเลยยาย
อืมหลานชอบก็ดีแล้ว
ทำโปรเจกต์เหนื่อยๆแถวนี้มีอะไรน่ากินเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมึงอะไรมา โอ้โห น้ำพริกแม่ศศิ
เฮ้ยวันนี้เลิกงานมาเนี่ยวันนี้กินอะไรดีวะเนี่ย เฮ้ย น้ำพริกแม่ศศิน่าอร่อยจัง ไหนลองสั่งมันหนึ่งสิ เฮ้ย ได้แล้วทันใจจังเลยกระปุกใหญ่ด้วยเนี่ยโห
โอ้ยตัวขี้เกียจทำกับข้าวที่บ้าน ที่บ้านมีอะไรกินนะ
มีน้ำพริกแม่ศศินี่ซื้อติดบ้านไว้อยู่นี่
จริงปะแกไป ไปกันอ้าย
ไหนลองดูซิว่าน้ำพริกแม่ศศิที่เขารีวิวกันจะอร่อยเหมือนที่เขาพูดกันหรือเปล่า
เป็นไง อร่อยไหม เป็นไง
อร่อยอ่ะพวกมึง
เออเมื่อกี้ก็ดูแล้ว
เลยเหรอ
ไหนเรามาลองชิมกันซิมันจะเป็นยังไงเนี่ย อืม อืม อร่อยมากเลยรีวิวดิ
หีเธอข้าวน่ากินมากเลยอ่ะจะป้อนเขาหน่อยได้ไหม
โอ้ย มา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 
หืมขอผักด้วยขอผักด้วยขอผักด้วย
ข้าวก่อนคำแรก ข้าวก่อนคำแรก มามา แหม
อืมน่ากินมาก
อืมอร่อยอร่อยไหมตัว
อืมอร่อยมาก
จริงเปล่า
กูกูกู